ในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ชาวจังหวัดขอนแก่นทุกคนก็จะต้องเตรียมเพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีของการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ ซึ่งสำหรับการเตรียมการนั้นจังหวัดขอนแก่นได้จัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ค่ะ คือกิจกรรมนับถอยหลังสู่การเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติ เพื่อที่จะแสดงถึงความพร้อมที่จังหวัดขอนแก่นจะต้องเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ และการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติค่ะ
เกมเรานะคะเรามีกฎมีกำหนดการนครขอนแก่นเกมนะคะ มีกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ลานข้าวเหนียวศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดขอนแก่น อาทิเทศบาลนครขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สภาอุตสาหกรรมตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น กองพลทหารม้าที่ สาม มณฑลทหารบกที่ สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ ร่วมกันจัดกิจกรรมนับถอยหลังสู่การเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติเพื่อประกาศศักยภาพของจังหวัดขอนแก่นในการพร้อมจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติขอนแก่นเกมครั้งที่ สี่สิบ ระหว่างวันที่ สามถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ และจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนายสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานกล่าวเปิดงาน ทั้งนี้ในงานมีกิจกรรมมากมายค่ะ อาทิการเต้นปอมปอมเกิร์ล การจัดซุ้มถ่ายรูปขอนแก่นเกม การวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ การวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติ การประกอบพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์ และการแห่ขบวนอัญเชิญไฟพระฤกษ์จากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ไปยังบริเวณศาลากลางจังหวัดขอนแก่น เพื่อมาประดิษฐานณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดค่ะ ทั้งนี้ทีมข่าว Home Tv ได้เก็บภาพบรรยากาศในงานมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ